อุ๊ย เอา หน้าจุ่มเลยลุกขึ้น พากันมาซื้อขนมปังค่ะพี่พี่ ฮอดร้านขนมปังแล้ว เบิ่งแล้วย่างเข้าไปแล้ว เฮ้ยชวิน เพิ่นเด้อเราทักทายแคชเชียร์ ไปเด้อ
Quoi? Ça va? Tu vas bien?
เพิ่นเว้ากับเขา
Hello.
Say hi. High five.
Hi.
Bread say.
Oh, t'es trop mignon, ma chérie.
เราบอกกับเพิ่นไปไปมา ไป <laughs> มากะทักทายเพิ่นเลย ฮัลโหล ค่ะเนาะ เพิ่นเพิ่นทักทายเจ้าของร้าน ชวินชวินข้าม ชวิน มาทางนี้ลูกทางนี้ มีขนมปังอยู่นี่ พามาซื้อขนมปังค่ะพี่พี่ ขนมปัง ไม่ไปนี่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 ไง นี่ขนมปังของเราอันนี้ ซื้อขนมปังค่ะ ปัง เอาหนึ่งอัน ไม่เปิดนะไปะได้แล้วได้แล้วไปะ เราได้แล้วนะ ไปไปจ่ายตังค์ ไปไปไปจ่ายตังค์ go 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 ไป ถือเอาลูกถือเอา ได้แล้วขนมปังเรา <laughs> ไปจ่ายเงินดีกว่า let's go ไป ออกมาแล้วค่ะ อุ๊ย เอา หน้าจุ่มเลยลุกขึ้น <laughs> คุบ <laughs> เบรด คุบกบ เอาถือเอา ถือเอา น้องชวินแล้วคุบกบ เอาเอาถือเอาลูก ถ้าเล่นโตนเสีย ไป <laughs> ย่างมาเลยกบตัวหนึ่ง โอ้ยนะ เดินดีๆครับ เดินดีๆย่างเบิ่งแนวทางเนี่ยน่ะนั่นนั่นมันลงทางไปทั่วแล้ว น้องชวินแม่สู หอบดีๆเบิ่งเพิ่นหอบขนมปัง <laughs> เอาไปไปไป